สวัสดีค่ะ พบกับพี่นุ้ยนะคะในอังกฤษติดหนังค่ะ และหนังในวันนี้ที่พี่นุ้ยจะมาคุยถึงนะคะ ก็คือเรื่องของ The Long Walk หนังเรื่องนี้นะคะเขาบอกว่ามันจัดอยู่ในหมวดของ horror ก็คือเป็นหนังระทึกขวัญ ก็คือพี่นุ้ยก็เลยมีความคาดหวังว่าจะได้ไปดูหนังระทึกขวัญแล้วก็เห็นเป็น Stephen King ด้วยเนาะก็ยิ่งมีความคาดหวังเข้าไปใหญ่นะคะ ปรากฏว่าพอเข้าไปค่ะก็ มีความผิดหวังนิดนึง เพราะหนังเรื่องนี้นะคะ มันเป็นหนังในแนวที่แบบเป็นดราม่าซะมากกว่าค่ะ ก็คือมีการให้ลักษณะของแง่คิดอะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตนะคะ แล้วก็แบบมีการตั้งคำถามในเชิงปรัชญาแบบ philosophical questions ถึงเรื่องของการที่แบบเออคนเราเนี่ยแบบมีชีวิตอยู่สัจธรรมของการมีชีวิตมันคืออะไร แล้วก็มีการแบบวิพากษ์วิจารณ์สังคมประมาณนี้เนาะ มันก็เลยทำให้ออกจะมาเป็นดราม่าและพี่นุ้ยก็ไม่ได้คาดหวังจะมาดูตรงนี้เนาะ ก็เลยแบบผิดหวังกันไปตามระเบียบค่ะ นี่ก็คืออ่านเล่าถึงสาเหตุของความผิดหวังก่อนนะคะ ก็หนังเรื่อง The Long Walk อะนะคะ มันก็จะเป็นแบบลักษณะของการแข่งขันเนาะ ก็จะมีคนที่แบบว่าแข่งกันเดินเนาะ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยใครที่แบบว่าก็จะมีคนตายไปเรื่อยๆ ก็โดนยิงทิ้งไปเรื่อยๆ แล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเดินได้ถึงเส้นชัยเป็นคนสุดท้าย คนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะไปนะคะ โดยหนังมันก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งเราก็มองว่าไอ้ตัวของการเดินเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับเป็น metaphor อะค่ะ ก็คือแบบเป็นความเปรียบ เป็นอุปมาอุปไมยถึงชีวิตของคนเราเนี่ยแหละค่ะทุกคนคะ ไม่รู้ว่าใครมองเหมือนพี่นุ้ยหรือเปล่าเนาะ ก็อ่ะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากไปดูหนังที่แบบเป็นระทึกขวัญเนี่ย เรื่องเรื่องนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสายดราม่าสายที่แบบว่าต้องการแง่คิดอะไรแบบนี้ค่ะ หนังเรื่องนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ดีเลยนะคะ และพบกับพี่นุ้ยได้ใหม่นะ ที่นี่อังกฤษติดหนังที่ Nui English N U I English ค่ะ